รู้ว่าทำอะไรก็คือโล่งก็มีเตียงเตียงเดียวอย่างเงี้ยเน้นความสวยขึ้นนะเดี๋ยวเราลองดูผลก่อนนะผมไม่แน่ใจนะมีฟาร์มเป็นของตัวเองนะ โอเคสวัสดีฮะนี่เป็น Minecraft โหมดเอาตัวรอดใน อี พี ที่ ห้า กันแล้วนะครับอ่าในตอนนี้นะหลังจากที่เราไปเข้าเหมืองเก็บถ่านเก็บเหล็กมาพอสมควรนะตอนนี้เราก็จะกลับมาสู่โลกอันแสนปกติสุขของเรานะฮะ ใน อี พี นี้ตั้งใจว่า จะทำอ่า ฟาร์มปลูกพืชอะฮะปลูกพืชปลูกข้าวปลูกอะไรเงี้ยทีนี้เราทำให้แบบว่าเนี่ยเราจะพามาตั้งใจว่าทำในบริเวณนี้เราจะแบบว่าทำให้มันเป็นดูดีขึ้นนะอันนี้เป็นแบบว่าช่วงเริ่มต้นใช่ไหมผมว่ามันก็เราก็มาถึง อี พี ที่ห้าเราก็ต้องมีการปรับปรุงกันบ้างนะฮะโอเคเนี่ยเนี่ยตรงบริเวณเนี้ยเราจะเจาะไปทำทำเป็นเหมือนเล้าขึ้นมากันสูงๆเป็นเหมือนแบบ อ่าแปลงเรือนกระจกฮะตั้งใจทำเป็นแปลงเรือนกระจกเพื่อนๆพอจะเห็นภาพไหมไม่เห็นภาพไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำกันเลยแล้วเดี๋ยวอ่า เราตั้งใจว่าอย่างน้อยที่สุดนะก็คือทำแบบว่าเจาะไปตลอดแนวนี้เลยอะทำอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นโกดังไปเลยอะอย่างเงี้ย เป็นไปได้เราก็จะทำอ้อมหลังไปด้วยนะฮะ โอเคนี่คือเป้าหมายของเราใน อี พี นี้โอ้ไม่ทันอะไรตกแล้วโอเคแต่ดีไม่เป็นอะไรโอเคนี่คือเป้าหมายของเรา อี พี นี้แล้วก็สำหรับระหว่างที่ท่านผู้ชมไม่อยู่นะ แทนแทนแทน นะมีการตกแต่งหน้าบ้านนิดนึงอะให้มันแบบว่าดู ดูเป็นโดมหน่อยอะดูเป็น แต่มันก็ไม่รู้เป็นบ้านขึ้นไหมนะแต่มันก็ดูเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะมีคนอยู่แล้วแล้วก็ปิดรูตรงนี้เรียบร้อยแล้วจะได้ไม่ต้องมีตัวอะไรเข้าไปจ๊ะเอ๋เราอีกนะไม้ที่ผมทำหน้าบ้านไปมันก็ไม่ใช่ไม้ที่เยอะแยะอะไรมากมายนะมันก็ไม้จากที่ ทำอ่าตัดรอบๆไปเนี่ยแหละฮะ บ้านดูสมดุลหรือยังฮะ มีสองอันนะก็ขุดมา เฮ้ยมันจะชนกับ ไม่ชนหรอก โอเค ขุดไปเลยฮะ นี่ก็หมดประโยชน์แล้วอันนี้ขุดไปอีกแล้วกัน โอเคดู ดูใหญ่พอสำหรับการ ทำมาหากินไหมฮะก็เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอนะแล้วเดี๋ยวเรา เอากำแพงกั้นไว้ดีกว่าจะได้แบบว่าดูออกว่าโซนไหนเป็นโซนบ้านนะฮะ เอาไม้มาอีก อันนี้ก็แปลงเป็นไม้แปรรูปนะฮะ ให้มันสักกองหนึ่งเลย เอาชุดเกราะใส่ไว้ฮะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีที่เก็บอะ อ้าวก็จะแบ่งห้องเป็นประมาณใหญ่ประมาณ ก็ประมาณของประมาณประมาณตรงนี้ก็ได้ เรากั้นห้องแบ่งกันนะ ห้องนอนกับห้องที่เอาไว้ปลูกผักฮะ อ้าว ไปไว้ทำไมตรงนู้น เอ้า อ้าว มั่ว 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 มั่วอีกแล้ว ไม่ทันไรเลยอะ โอเค ตรงนี้ก็จะเหลือ ไม่มีขวานนะฮะ ไม่มีขวานเลยเหรอ เอามีขวานที่จะพังอยู่นิดนึงนะ เราก็ควรจะทำขวานไปด้วยนะ เพราะว่าเรา เราทำงานเกี่ยวกับไม้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวไม่มีขวานแล้วจะ เดี๋ยวจะทุบมือมันจะลำบากมือเจ็บอะ โอเค ตัวครับ อ่า ไม้ก็ไม่มีนะฮะ ไม้มีแต่ว่า ไม้ ไม้มีหมายถึงไม้ฮะ มี โอเค มีสติ๊กนะฮะ ต้องการสติ๊ก โอเค เก็บไปก่อนนะฮะ เครื่องมือเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็อะไรที่ไม่ได้ใช้ตอนนี้ก็เก็บไปก่อนนะฮะ ไม่ค่อยสำคัญมากสำหรับการอัปเกรดครั้งนี้ เออ เจาะไว้ฮะ เอ้ย ผมว่าเหลือไว้อย่างนี้ดีกว่า เอาไว้ส่องอะ ส่องว่าพืชของเรา อ้าว พัง ส่องว่าพืชของเราโตแล้วหรือยังนะ ไหนเราก็จะติดกระจกไว้อะ โอเค แล้วก็เจาะต่อไป ตั้งใจว่าจะทำแบบว่า คุม คุมยาวไปเลยอะ จะได้ปลูกได้หลายอย่างอะ แล้วเดี๋ยวจะแบ่งเป็นโซนๆนะว่าโซนไหนปลูกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรานี้ก็ทำเอาไว้สำหรับโซนปลูกข้าวนะ ไหนจะเอหลังบ้าน ฮัลโหล โห เยอะจริงๆอะ อ่า เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวทำเป็นคลิปแบบเร่งสปีดให้ดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมนะ โอเคอะ ไปกันนะโอเคฮะ ตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้โล่งแล้วนะ ก็ ก็ดูโล่งมากๆพอสมควรนะ ก็กะว่าแต่ไม่รู้ว่าทำใหญ่มาไหนนะ ก็คือพอเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองไปออกแบบดูก็ได้นะ เพราะยังไม่ได้ลองว่าจะเอาใหญ่ขนาดเดียว แต่ว่า อืม หน้าบ้านโล่งแล้วมันดูเป็นบ้านคนขึ้นเยอะเลยอะ นะเป้าหมายที่สิ่งที่คิดไว้นะก็คือว่าจะวางเป็นดินอย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม คือน้ำผมไม่แน่ใจว่ามัน อ่า ว่ามันสามารถซึมให้มันเป็นร่องที่ปลูกได้กี่บล็อกนะ แต่ตรงนี้เหมือนสี่บล็อกก็ยังได้ถูกไหม ก็จะว่าจะวางน้ำตรงกลางบล็อกหนึ่งนะ อย่างเงี้ย แล้วก็ลงไปสี่อะไรมาเนี่ยฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งสองหนึ่งสองอ้าวหนึ่งสองสามสี่ ก็ประมาณเนี้ยเดี๋ยว สองอันก็ได้อะจะได้ดูสมดุลนะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม ไม่ถึงสี่อะโอเค ไปเอาถังเดี๋ยวไปเอาถังน้ำด้วยนะลืมถังน้ำอะ ถังน้ำใช้ตักน้ำนะ อยู่ไหนวะ อ้าวถังน้ำ ถังน้ำถังน้ำถังน้ำหาย ถังน้ำหายแล้วนี่ เอาอยู่นี่ตาบอดโถเอ้ยตาบอดชัดๆอะไรกันไหนเอาหินเก็บด้วยแล้วกันเดี๋ยวดินเก็บไปบางส่วนนะ โอเค อ้าวลืมเอาน้ำ ขยันลืมจริงเลยอะ อันนี้ก็ขุดลงไปอะ โอเคปึ๊บ ตักน้ำขึ้นมา โอเคได้น้ำปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นทางเดินไว้ เดี๋ยวลงไปช่องดีกว่าเปลี่ยนใจอะ แล้วก็เอาน้ำมาใส่นะอ้าวเอาน้ำมาใส่เนี่ย โอเคนะก็ลองดูว่า ว่ามันสามารถ เป็นแบบสีเปียกๆได้หมดไหม ลองดูผลก่อนนะผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยว อ่าโอเคฮะถ้าอยู่มุมนี้ก็ถึงแสงมุมนู้นก็ต้องถึงเหมือนกันนะ นี้เราสามารถทำได้อีกอะเราก็ทำเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ทำเป็นเหมือนอะไรเหมือนพ่นดินไว้ฮะ เราจะเอาข้าวมาปลูกกันที่นี่นะฮะ โอเคฮะทีนี้โอ้พูดถึงว่าล็อตหนึ่งก็จะได้เยอะอยู่นะข้าวในการปลูกข้าวล็อตหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราเริ่มจากทำอ่าหลังคาครอบไว้ก่อนนะเพื่อ ความปลอดภัยของไกด์ไลน์ไว้ฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะ แบบว่าพอพอที่จะ เดินได้นะ อ่าเราไม่ต้องไปเป๊ะก็ได้เพราะว่า เหมือนจะไม่พอเอา เสียดายไม้ไม่เอาออกมา ไม่คือ อุตส่าห์ขยับจากด้านหน้ามาก็ดันมันเลยด้านหลังอะแต่ไม่แต่ไม่เป็นไรอะ ก็ยังโอเคอยู่อะ อันนี้เนาะล็อกเดียวกัน เกินไปประมาณนี้น่าจะน่าจะได้อยู่ อันนี้อาจจะโบโบแต่ว่ามันเป็นการไกด์เฉยๆว่าจะเอาประมาณไหนอะไรเงี้ยฮะ เดี๋ยวเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเผื่อตาเขนะเราทุบเพื่อความชัวร์โอเค เข้าใจถูกฮะระดับนี้ โอเคครับงั้นมันเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะฮะโอเค เดี๋ยวตรงข้างหลังนี้เราก็จะเจาะนะ เจาะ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  มีสิ่งที่เพิ่มความสวยงามได้อะ อ่ะขอเปิดคัมภีร์แป๊บนึงนะไล่หาอืม อ๋ออยู่นี่เจอแล้ว โอเคทำงี้ใช่ไหมฮะ จะกดหมดก็เกรงใจอ่ะกดหมดเลยกันโอ้หกสี่ได้ประตูประกรณ์นะ เราก็ปึ๊บอ่า อ่านี่ ก็จะแบบว่าดู ดูแบบว่าดูไม่เป็นดินนะดูอะไรมาปกปิด ซะหน่อยอะ อันนั้นมีเลยนิดหน่อยไม่เป็นไรอะให้อภัยตัวเอง อ้าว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 โอ้โห ทั้งแถบเลย ไม่น่าเลย เราก็ต้องมาเสียเวลา ทุบใหม่นะอ้าวนี่เคนี่ถูกนะ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค นะ มันก็ดูแบบว่าดูเหมือนเป็นอะไรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อปลูกผักโดยเฉพาะอะไรเงี้ยฮะ มันก็ ก็ดูดีอะชอบชอบชอบเองอะ ไม้มีดิน เอาไม้ยังพอมีฮะ ไปเอาดินกันนะ เอาดินเหลือเยอะแยะมากมายเอาก็เอามาเยอะๆเลย อันนี้เราก็ทำเป็น โซนข้าวไว้เท่านี้ก่อนก็ได้อ่าพูดถึงนึกก่อนนะว่าผักมันมีกี่เอ่อพืชผักมันมีกี่อย่างนะมันมี ข้าว แครอท บีทรูทมันแล้วตอนหลังจะมีอ้อยจะมีห้าอย่างเพราะงั้นเราจะทำที่ปลูกทั้งหมดห้าโซนนะฮะแต่ว่าอ้อยนี่เดี๋ยวเอาไว้ทำที่หลังดีกว่าเพราะว่า ยังไม่ใช้อะยังไม่ใช้สักทีเดียว เพราะงั้นเรา ทำอย่างอื่นกันก่อนนะโอ้ยแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเจาะลงไปอีกนะเจาะเข้าไปอย่างนี้เลยโป้ง พูดถึงจริงๆเราทำเป็นชั่วคราวก่อน <laughs> ก่อนก็ได้นะทำเป็นอ่าล้อมรั้วไว้เงี้ยแล้วก็เดี๋ยวปิดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอัปเกรดอีกทีหนึ่งดีกว่าขอเปลี่ยนเปลี่ยนแผนกันนะนะเพราะว่า เหมือนไม้มันจะอาจจะไม่พองั้นเราเปลี่ยนแผนนะเราเป็นแบบเปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยว โอเคตอนนี้เราก็ทำอ่าที่ขุดมาสองอันนะเดี๋ยว เราไป ทะลวง รอบบ้านกันอีกอะเราจะเอาตรงไหนบ้างเนี่ย ตรงนี้จะยังมันต้องประมาณตรงนี้แหละเพราะมันจะ ไม่ชนกับฟาร์มสัตว์เรานะฮะ โอเคฮะแล้ว ทีนะเราก็ เคลียร์ทำการเคลียร์พื้นที่นะแต่ว่าไม่ได้เคลียร์ว่าให้มันเรียบไปเลยทีเดียวนะแต่ว่าเป็นการเคลียร์ให้มันแบบว่าเป็นชั้นเงี้ยเพราะเนื่องจากว่าถ้าให้แบบเอาดินสามบล็อกที่แบบกว้างขนาดเนี้ยแล้วเอาแบบว่า จะถ่ายเรียบหมดมันเป็นไปได้ยากเพราะว่าเนื่องเออมันเป็นภูมิประเทศอะเราก็ปรับ ปรับตามภูมิประเทศเพื่อให้ง่ายต่อการที่เราทำงานด้วยเพราะว่าเรียบหมดแต่ตรงก็จะเป็นหลุมแทนนะก็คือให้มันแบบดูมีความเป็นมีระดับอย่างเงี้ย อ้าวแล้วตอนนี้มันก็มืดจะมืดพอดีนะเราก็เข้านอนก่อนนะเพื่อเพื่อความปลอดภัยครับไม่ชอบซอมบี้ creeper แมงมุมอะไรทั้งหลายแหล่เลยอะ โอเคนะแล้วก็ตื่นขึ้นมากับเช้าอันสดใสนะ ข้าวก็โตขึ้นอีกนิดนิดหนึ่งอะ โอเคอะก็ ก็ดูดีอะที่เราปลูกได้อีกสองแปลงอะ หนึ่งสองสามอ้าวหนึ่งสองสามสี่ เกิดเอ๊ะ ห้าตรงนี้หรือเปล่า โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ลงไปเอาน้ำนะฮะ เอาน้ำไกลซะด้วยรอบนี้ เพราะว่า เราจริงๆเราควรทำน้ำ infinity ไว้ข้างบนนะเผื่อจะได้ไม่ต้องวนหลายรอบอะ อ่า แต่ก็ไม่รู้จะไว้ตรงไหน อ้าว ผมเหยียบเหรออ๋อแล้วมันอ๋อมันอ๋อมันหายเองได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ย อืม อ้าวได้น้ำ infinity แล้วเหรอโอเค โอเคอะแล้วก็เอาไว้ตรงนู้นอะ ปึ๊บ อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะการที่เราวางน้ำแบบให้มันเป็นสามบล็อกอะครับแล้ว ทีนี้ไอ้น้ำตรงกลางเราสามารถใช้ตักได้เรื่อยๆเลยนะมันจะเป็นเหมือนอ่าเป็นน้ำ infinity เลยนะฮะ อ่าแล้วนี้จะปลูกอะไรกันดีอะ ปลูกเป็น แครอทก่อนแล้วกันนะเพราะว่าแครอทเราเอาให้หมูนะฮะ แครอท อ๋ออยู่นี่ฮะ แครอทพอไหมเนี่ย เราอาจจะเอา seed เผื่อด้วยนะเพราะว่าเผื่อ มันปลูกแครอทแล้วอย่างเดียวแล้วมันไม่พอนะแบบ แครอท ไม่พอปลูกอะฮะโอเค แล้วเอาแครอทเริ่มจากปลูกข้างในก่อนเลยนะฮะ มันไม่พอจริงๆด้วยฮะ เพราะงั้นเราจะใช้ปลูกข้าวผสมกันในส่วนที่เหลือนะเพื่อ ความคุ้มค่าในการที่จะทำนะเราได้ไม่ต้องใช้ให้มันเปล่าประโยชน์นะถึงแม้ว่าจะเน้นสวยแต่ก็ ก็ควรจะ ให้มันเกิดประโยชน์บ้างอะ เพราะว่ายังไงถึงไงอาหารเราก็ยังต้องใช้อยู่นะถึงตอนนี้ อาหารเราจะเยอะมากๆก็ไม่มากแต่ก็พออยู่ได้นะฮะก็พออยู่ได้ก็ยังโอเคอ่าโอเคเออ อืมเกือบแล้วเกือบแล้วโอเคครับเพราะฉะนั้นนะเราจะทำรั้ว ล้อมรั้วกันแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะ ทุบออกเลยอะให้มันเป็นหน้าบ้านสวยๆเกลี้ยงๆคีนๆนะ เราก็ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบทำวันเดียวก็ได้อะ อ่าเดี๋ยวตรงข้างบนเราจะใส่ใส่รั้วไว้นะเพื่อเพื่อกัน กันเราตกอะไม่ได้กันใครเข้ากันเราตก โอเคแล้วเราก็ได้รั้วมากองกับอีกนิดๆนะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะพอไหมนะเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะ เราจะติดรั้วไว้ ตรง ตรงนี้ก็จะเหลือทางเดินแค่ช่องเดียวเองเนี่ย ขยายก่อนดีกว่า อะไรแป๊บๆค้างคาว โอเค แล้วก็วางรั้วไปยาวๆอะ ในขาดดินก็เติมดินอะเจาะออกไปด้วยอะ อ่าเดี๋ยวตรงนี้เรา ทำไว้แค่นี้ก่อนนะ โอเคนี้ก็จะดูมีแบบว่า อ๋อเรามีบีทรูทด้วยนะ โหทำไมเราไม่มาปลูกนะ อันนี้ก็ ใส่รั้วไว้ฮะ กันเราตกเหมือนเดิมฮะ <laughs> อ๋อหิวพอดีเลย เอาอะไรนะ เอามาเอาบีทรูทฮะบีทรูทอันนี้ก็เมล็ดบีทรูทผู้มีสิบสองเมล็ด อ่าส่วนบีทรูทนี่เอาไปทำเป็นเมล็ดไม่ได้นะเพราะงั้นเราเอาเมล็ดอันนี้ ทำบีทรูทสิบสองอันนะฮะ ใครเปิดไป โอเค อันนี้น่าจะเป็นข้าวทั้งหมดนะ เราก็ทุบออกฮะ ตัวนี้ที่ให้พืชตระกูลหัวขึ้นนะ สี่อันหนึ่งสองสามสี่โอเค พอดิบพอดีอย่างไม่น่าเชื่อ ตกใจวัวนึกว่าตัวอะไร เกมมืดอีกแล้วรีบหนีไปนอนนะเดี๋ยวจะเจอตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวตรงนี้ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่า ใช้นี้ไปก่อนก็ได้ ประหยัดนะ ตรงนี้จะปิดไว้ก่อนชั่วคราวนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราทำประตูกัน ประตูทำไง ประตูต้องไปโต๊ะครับ โอเค แปดอัน เอ้ยไม่ใช่ โอเคประตูสามอัน แล้วก็ที่เราที่เรา <laughs> เอามาทำไมทำไมเนี่ยอันนี้เอากระจกไปด้วยฮะ อ้าว มัวเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ เอ๊ะกระจกแล้วก็ติดไว้นะจงเชงชงเชง เอออันนี้ก็ประตูอะ แล้วก็จะมีเหมือนแบบเป็นแลบส่วนตัว ที่ปลูกข้าวนะครับ นี่ปลูกข้าวตรงนี้มีเหมือนแบบฟาร์มตัวที่มันดูมีมิติขึ้นนะแล้วก็ข้างบนก็ขึ้นมาจะเป็นอ่าข้าวกับแครอทแล้วก็บีทรูทนะฮะ เราจะเดินมาหลังบ้านแบบว่า สบายมากขึ้นนะพื้นที่เราก็ได้ใช้แบบ กว้างออกไปยิ่งขึ้นนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะคือบอกไม่ได้ฮะนี่ฮะตอนนี้ฮะ ผมมี skin ใช้แล้วนะฮะ ในที่สุดก็มีมี skin ใช้สักทีอะคือมีมีน้องชายอะเขาเห็นแล้วแบบว่า เอ๊ะพี่ยังดูเล่นตัวไม่มี skin สักทีอะก็เขาก็เลยจัดมาให้ skin น่ารักอะเอ่อมันเป็นไอเดียแนวจาก รูปภาพของรูปภาพละครผมที่วาดเป็นการ์ตูนไว้อะวาดไว้สมัยก่อนนะเขาก็เอามาทำเป็นอ่า skin Minecraft ให้นะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูอะที่ผมเคยวาดตอนปีหนึ่งอะ โอเคฮะแบบนี้ฮะอย่างที่เห็นนั่นแหละฮะแล้ว ก็ขอบคุณนะที่ทำ skin ให้นะ โอเคฮะงั้น อี พี เนี้ยกลับมาทำไมเนี่ยโอเค มันก็ถึงเวลา